สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดมาเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับอาจารย์ออสตากศิลาครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ คลิปที่ที่แล้วนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตคลิปที่แล้วที่ผมให้ไว้วันพุธที่ สิบเอ็ด นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมีเลขเข้าอะไรบ้างนะครับสำหรับฮานอยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเข้าทั้งสามนอยนะครับผมจะมาบอกว่าเข้าอะไรบ้างนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนั้นเข้า สี่ห้า บนนะครับ นอยปกตินะครับเข้า สี่สอง บน และ สี่เจ็ด ล่างนะครับเด้งนะครับ และนอย วี ไอ พี เข้า หกสอง บนนะครับทั้งสามนอยแตกหมดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ติดตามผมนะครับ ที่มีโชคมีลาภกันในวันนั้นนะครับ สำหรับ วันนี้ผมมาอัดคลิปวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็จะไม่นานนะครับขอให้จะให้เลขเลยนะครับ อ่าครับก็ สำหรับดาวเด่นของวันนั้นนะครับก็มีอะไรบ้างมาชมกันเลยนะครับ ทั้งหกดวงที่ผมให้ไว้ในวันนี้ ดาวดวงแรกของผมนะครับในตารางนะครับ ดาวพฤหัสห้านะครับวันนี้ก็ได้ตำแหน่งนะครับ มาตรฐานดาวเป็นอนุเกษตรแล้วก็เป็นนิจนะครับ อยู่อ่าแล้วแล้วยังได้ตำแหน่งวรโคและวางนะครับ มาดูดาวเด่นดวงต่อไปครับดวงดาว เสาร์เจ็ดครับ วันนั้นก็ได้ตำแหน่ง อนุเกษตรนะครับเช่นกันนะครับและยังได้ตำแหน่งวรโคและวางด้วยนะครับ มาดูดาวเด่นดวงที่สามนะครับดาวศุกร์หก ดาวศุกร์หกนั้นได้ตำแหน่งอนุเกษตรแล้วก็เป็นนิจด้วยนะครับ แล้วยังได้วรโคละวางด้วยนะครับสามดวงนะครับ มาดูดาวเด่นดวงต่อไปนะครับดวงที่สี่นะครับผมให้ดาวจันทร์สองครับ ดาวจันทร์สองนั้น ได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นนิจนะครับ และยังได้ระวางบริสุทธิ์ด้วยนะครับ อ่ามาดูดาวเด่นดวงที่ห้านะครับผมให้ดาว ดาวพุธสี่ครับเป็นได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นอนุเกษตรนะครับกับสลับเดือนนะครับเป็นอุจจาวิอุจจาพิมุขครับ อ่าแล้วมาดูดาวเด่นดวงที่หกดวงสุดท้ายนะครับผมให้ดาว อาทิตย์หนึ่งนะครับ อ่าได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นนิจนะครับทั้งหกดวงก็ครบแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจับคู่ให้กับท่านผู้ชมนะครับ อ่ามาวิเคราะห์กันนะครับนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ อ่าก็มีห้าเจ็ดนะครับห้าหกครับ ห้าสอง ห้าสี่ เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ด สี่ หก สอง หก สี่ และ สี่ สอง นะครับ ก็ทั้งสิบคู่ก็ครบแล้วนะครับ หวังว่าเลขของผม จะทำให้ผู้ชม ที่ติดตามนะครับมีโชคมีลาภ ในวัน วันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับ ทั้งฮานอยทั้งมาเลนะครับทั้งสองตัวนี้นะครับ ช่วยกรุณานะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับอาจารย์ออสสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเข้าร่วมไลน์กลุ่มผมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ด นะครับ เป็นไลน์นะครับ บอกว่ามาจากรายการทีเด็ดมาเลเข้าร่วมกลุ่มผมผมก็จะเชิญเข้ากลุ่มผมนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคลิปของ วันนี้นะครับก็ขอจบลงนะครับขอให้ผู้ชมนะครับ มีโชคมีลาภกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ